รายการรีวิวของเล่น Ep.1 กับบ้านชินจัง สวัสดีครับ อันนี้คือบ้านชินจังแบบเลโก้นะครับ ผมยังสร้างไม่เสร็จนะ นี่นะนี่คือ ชินจังจอมแก่นนะฮะ ก็คือชินจังนั่นเอง ผมสร้างบ้านมาแต่ไม่ได้อัดวิดีโอไว้นะ คลิปนี้จะเป็นรายการไหนก็คือรายการอะไรยังไม่คิดไม่ออกนะ เดี๋ยวถ้าดูชื่อคลิปเดี๋ยวน่าจะรู้เองนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือบ้านชินจังนะฮะอาจจะจะดูส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้าง อ่ะกล้องอาจจะไม่ชัดหน่อยนะฮะ อ่ะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยเป็นรั้วบ้านนะครับ นี่ เอาไปมาประดับไว้เฉยๆนะฮะความจริงไม่มีนะ หน้าต่างนี่นะครับ หน้าต่างก็เปิดได้ด้วย นี่ นี่บ้านโนฮาระชินหรือชินโนสุเกะนะฮะ นี่ก็มีรั้วบ้านสามารถเปิดปิดได้นี่ นี่ประตูบ้านก็เปิดได้เหมือนกัน อันนี้น่าจะเละไปแล้วมั้งครับเนี่ย นี่แล้วก็ปิดปิดได้ อันนี้โรงจอดรถนะฮะ อ่ะ นี่เปิดได้เหมือนกัน แล้วก็มี ชินจังฮิมาวาริมิไสและฮิโรชิกำลังนอนอยู่นะ ที่นอนอยู่ก็คือข้างในบ้านยังไม่เสร็จนะ นอนที่จอดรถก่อนแทนนะ ชมพูชมพูที่เห็นกันอยู่เนี่ยค่ะคือรางน้ำฝนนะ อ่าไปดูส่วนต่อไปกันเลยนะ อ่าตรงนี้เป็นตรง ที่ตากผ้านะครับแล้วก็บ้านของหมาชินจังที่ชื่อว่าชิโร่นะฮะ แล้วก็มีหน้าต่างหน้าต่างอันนี้น่าจะเปิดไม่ได้นะ แล้วก็รางน้ำฝนนะฮะ อ่ะพอเข้าไปในบ้านอ่ะต่อไปต้องเราต้องยกกล้องขึ้นมานะฮะปุ๊บก็เดี๋ยวขอถือไฟด้วยนะ นี่ ก็จะเป็นทางขึ้นบันไดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะ ส่วนอันนี้เป็นห้องปกติห้องรับแขกนะฮะ นี่ก็จะมีแก้วชินจังไว้ดื่มของนะเออดื่มน้ำนะแล้วก็มี ดอกไม้มีเออภาพนะ แล้วมีที่เก็บของเล่นชินจังนะแล้วก็ทีวีนะครับทีวีตรงนี้ เดี๋ยวยกขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ทีวีมีดูหน้ากากแอคชั่นอยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็ทางนี้เป็นห้องครัวนะ อันนี้ก็คือกำลังสร้างห้องน้ำอยู่นะครับแต่ยังไม่เสร็จนะ อ่ะ การรีวิววันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้าในการสร้างนะวันนี้ลาไปก่อนนะ